สวัสดีครับจากคลิปแนะนำนะการแชร์ story ครั้งที่แล้วนะก็มีคำถามนะ อยากรู้นะฮะว่าแชร์คลิปยังไงนะครับผมไปที่ story ยังไงให้คลิปมัน play นะครับ โอเคนะฮะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้คลิปเราด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มาแนะนำนะครับโอเคนี่ตัวอย่างนะให้เราไปที่ IG เราก่อนหรือว่า IG เป้าหมายก่อนนะครับผม นะคลิปวิดีโอปกติที่อยู่ใน IG เนี่ยนะครับผมมันจะมี2แบบแบบแรกคือแบบนี้คือวิดีโอธรรมดาแบบนี้ เดี๋ยวเราแตะดูเนี่ยคือวิดีโอธรรมดา นะ ที่เราเข้าไปปุ๊บมันก็จะ play ปกติเห็นไหมฮะนี่ ไอคลิปแบบนี้นะครับผมนี่ มันก็จะมีความยาวไม่ถึง1นาที นะครับนะส่วนคลิปอีกแบบหนึ่งจะเป็นคลิปแบบ IG Story เอ้ย IGTV นะมันจะเป็นคลิปแบบ IG Story IGTV ก็คือคลิปแบบยาวหน่อยนะครับผมต้องลงแบบ IGTV นะครับนะก็จะเป็นแบบนี้เข้าใจก่อนว่าคลิปมี2แบบแบบนี้นะครับทีนี้เวลาแชร์ถ้าเราแชร์คลิปธรรมดาจริงๆคลิปมันคือมีแค่นี้นะถ้าเราแชร์คลิปธรรมดาไปที่ Story แบบนี้ปุ๊บ แบบนี้มันจะไม่ play เห็นไหม แค่นี้แหละที่เราแชร์คลิปแล้วมันไม่ play เพราะมันเป็นคลิปธรรมดาแบบนี้แต่ถ้า เราจะแชร์ นะครับให้มัน play นะครับเราต้องเลือกคลิปที่มันเป็น IGTV แบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองแตะไป แล้วก็แชร์ เห็นไหมครับ มันจะ play ครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองนะฮะแชร์2แบบไปเลยผมกดแชร์ธรรมดาเลยนะแบบนี้ปึ๊บ อ่ะไปที่ Story แล้วก็อีกอันเราจะแชร์เป็นคลิปธรรมดาแบบนี้จำไว้นะคะอันแรกเมื่อกี้ เป็นแบบ IGTV นะครับส่วนอีกอันเป็นคลิปวิดีโอธรรมดาแบบนี้ เราแตะไปเสร็จปุ๊บไปที่ Story เรา เห็นไหม แบบนี้เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ผมแชร์ไว้ก่อนละนะครับ อ้าวนาน นานเฉยเน็ตเป็นอะไรโอ้ย อ่ะอันนี้อันหลังนะฮะที่เราแชร์ไปเห็นไหมฮะมันจะไม่ play นะครับ แต่แบบอีกอันที่มันเป็น เนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมก็แชร์จากคลิปช่องอื่นมานะครับมันก็จะ play นะครับ เนี่ย play หมดเลยนะครับอันนี้ก็ Lovely Weekend นะครับดีมากในคลิปนี้ ช่องนี้ทำคลิปสวย นะครับเนี่ย อันนี้คือถ้าแชร์จากคลิปที่เป็น IGTV นะครับอันนี้ผมแชร์ไว้ก่อนนานแล้วนะครับ นะนี่เสร็จยังที่แชร์เมื่อกี้เห็นไหมนี่ play แล้วนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับมันอยู่ที่การเลือกคลิปเรานะครับว่าคลิปที่เราแชร์เป็นยังไงนี่อันนี้ธรรมดาเห็นปะ แชร์แล้วมันจะไม่ได้ต้องกดแตะไปดูที่โพสต์มันถึงจะ play ได้นะครับผมเพราะนั้นคำตอบอยู่ที่ว่า แชร์ IG Story ยังไงให้คลิปมัน play แบบนี้ก็คือต้องเลือกอะไรฮะคลิปที่เป็น IGTV นะครับแค่นี้เองง่ายๆแบบนี้นะครับจบคลิปแล้วนะครับมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวได้คำตอบแล้วจะมาทำคลิปให้นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับจะครบพันแล้วนะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ